และสำหรับเคล็ดลับข้อสุดท้ายของผมในการลงทุนในตลาดหุ้นให้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือการลงทุนในความรู้ครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาตลาดหุ้นนะครับ ผมพยายามศึกษาหาข้อมูลในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเชิงมูลค่านะครับ ทางด้านการเงิน แล้วก็ที่สำคัญครับทางด้านเทคนิค พยายามหาความรู้อ่านหนังสือ ลงคอร์สเรียน หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ทุกทางครับที่ทำได้ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับ และความเสี่ยงนั่นก็คือความไม่รู้ครับ ผมเชื่อแบบนี้มาตลอด ผมถึงพยายามหาความรู้ให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะเข้ามาในตลาดหุ้น แล้วเมื่อเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วผมก็ยังไม่หยุดที่จะศึกษาหาข้อมูลต่อไปครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าความรู้เนี่ยมัน ไม่สิ้นสุด มันมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะครับ จากประสบการณ์ต่างๆ สไตล์ในการเทรดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันทำตัวเหมือนน้ำครึ่งแก้วครับ ที่จะเปิดรับความรู้ใหม่ ๆ เข้ามาในหัวได้เสมอ ผมก็จะพยายามศึกษาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ความรู้ที่เรามีเนี่ย ผมคิดว่า เรามีความรู้เท่าไหร่เรามีความรู้แค่ไหน เราก็ เทรดตามความรู้ตัวเองครับ ก็สามารถเอาตัวรอดในตลาดหุ้นได้แล้ว เมื่อไหร่ที่เราโลภ เราอยากได้มากกว่า หรือเกินความรู้ที่เรามีเนี่ย เมื่อนั้นมันจะทำให้เราพลาดครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับในสิ่งที่ทุกคนควรจะได้รับมันเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นอย่าโลภเกินความรู้ที่ตัวเองมีครับ ขอบคุณครับ